อ้าวแล้วก็ผมวันนี้ก็อยู่ผมต้านะฮะวันนี้เราก็มากับน้องผมเหมือนเดิมกับ เพื่อนของน้องผมนะฮะชื่อ ซีตูดดำนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับ Map ทำตามคำสั่ง อันนี้อะไรเนี่ย เอ้า ใครทำไหม อะไรเนี่ย eat นี่อันนี้
อ้วนที่สุดเลย
พิซซ่าพิซซ่า กินพิซซ่า eat พิซซ่าพิซซ่าแล้วผมกินรัวๆ eat อะไรเนี่ย มั่วจัด
ได้ที่สาม
ไม่ติดท็อป
ไอ้มีคนที่แม่งแบบชอบกินแบบของบัวมาแม่งชอบ
โอเคอันนี้ เดี๋ยวผม top หนึ่งโชว์ นี่โอ้โหสีโคตรเท่สีชมพู
เอ้า เกมดีมูลบ้างแม่งว่ากูมาตีตรงนี้ มากูตีใต้
ตอนนี้ผม
เกมเนี่ย
น่าจะตึง
ตาเกมอย่างกลางเลยแม่ง ตากูวางมาตีตรงนี้
นี่ไง ผมชุบ3ได้ 6 เอง
ไม่ได้เลย
มีลำดี อันนี้ เป็น ห้ามตกลาวานะ ไป เรียบร้อยเลย ร้อยนี่ ขอที่หนึ่ง
ที่หนึ่งแล้วแล้ว
คือ
ยี่ที่หนึ่งที่สอง
ต้องอย่ารีบครับต้องอย่ารีบ
ยี่เลยกัน
อูรีบ
ไปมาแล้ว
รีบเกินอ่ะ
นี่คือ แบบ
ต่อไปอ๋อเต้นตามนะฮะเอาแล้วทำไมกลับด้านนี้ ง่ายๆครับผม ง่ายๆ easy โอเคนี่กลับ น่าจะนี่โอเคเป็นไงกลับหลังด้วยอ่ะตึงเกิน
ไม่ดู
นี่เอ้ยผ่านไปมอง C เฮ้ยไม่ได้ดู นี่
ชื่อหาย
โอเคใช่
ชื่อ
โอ้ย
โอ้ โห
สลับกันอันเดียวเอง จบ
ไปเราหนึ่งอู้ ข้อสอง
ผมท็อป3นะฮะผม
แหละเฮ้ย
ด่าอะไรเนี่ย อ๋อหาไข่ไดโนเสาร์นะครับ เฮ้ยบักซีจะมาแย่งผมทำไมเนี่ย
ที่ไม่หาแย่งคนอื่นไม่แย่งกูเหมือนกัน ที่บอก
น่าจะหมดแล้วนะฮะได้ top อะไร top 3นะครับผม ตึงเกินได้2อัน <coughs>
เอ้ยทำหนึ่ง
เอ้า
ทำหนึ่งสองคนเลย
ผมไม่ติดท็อป เดี๋ยวผมมาใหม่ครับผมอ่อนให้ ผมสุ่มอันนี้นะครับ สุ่มได้3 ครั้ง อะไรเนี่ย สุ่มอะไรเนี่ย อ๋อเป็นปลดล็อกท่านะ อาจจะใช่นะนี่ นี่ท่าโคตรเท่
เต้นยังไง
เช่นแบบ ready go นี่ นี่เต้นอย่างงี้ นี่ มีท่าเยอะขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ มาผมว่าผมต้องท็อป1สักครั้งเอ้ยด่าอะไรเนี่ย เฮ้ยเล่นมาก่อน อ๋อโจมตีเปล่า เฮ้ย
กระโดด
เอา กระโดดแล้วเหยียบหัวโอ้โหได้ตัวเดียว เจอเพิ่งเปื่อย นี่ด่าอะไรเนี่ย อ๋อ หลบดีกรถขอท็อป1ขอท็อป1ขอท็อป1อ๋อโดนชน
กระเด็นไม่ดีหนึ่งสอง
กระโดดรถไม่ได้ด้วย โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
ที่ชอบอ่ะ อะไรโอ้
อันนี้ด่าอะไรนะ นี่ไง
มา เจ็บตัว
ดับเพลิงแล้วนะฮะ easy
อี
เป็นไงท็อป3นะครับ ตอบถูกหมดเลย อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อกินตัวเองนะครับอันนี้ อย่าเดินหนีตัวเอง นี่ผมกินตัวเองครับผมกินตัวเองผมกินตัวเอง อันนี้หลับอยู่หลับอยู่ผมเอาเลย เอาเลย เฮ้ยตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายโอ้โห ท็อป1ครับน้องๆนี่เต้นแบบ ready go อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อะไรนี่ อ๋อหาหางตัวไหนมีหางก็ หาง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  นี่ไง หางหาง
อยู่ไหน
หาง หาคนที่มีหางนะครับ
หาชื่อได้แล้วเนี่ย
เอ้ยท็อป 2ว่ะ ผมเริ่มมาแล้วเดินชนต้องเดินชน
ไอ้รู้ไอ้ก็เบคอน
เอ้า เป็นที่ท็อปได้ไง โอ้โหอุตส่าห์แบบ ท็อปดีๆตั้งหลายด่าน เวลาครับแก้ตัวใหม่ จะเล่นจั่วผมจะได้ท็อป1
ชอบถึงไม่สามารถเต้นได้ด้วย
ปูปะเนี่ย ปูปะเนี่ยเอ้ย
ร่างใส่มีแบบโตอะไรอย่างเงี้ย อาชีพเนี่ย
อัดอยู่ ใจพูดอะไรอะ ตึงตะ ตึง
อู้
ไปนะครับผมด่านแรกปากกัว ให้สูงที่สุดโอเคมา ด่านเนี้ยผมเซียน ผมเซียนผมเซียน ผมเซียน
ร่วมเทียบ
ผมเซียนจัด นี่สูงสุดละ ท็อป2นะครับผม เพราะคนมันเซียนนะ
ร่วมเทียบ
ต่อไปอะไรอ๋อลบเงาลบเงา
โอ้นั่นไง
หาเงานะ
แล้ว
เฮ้ยเจอแล้วโอ้ไปเอาไม่ทัน นึกว่าแต่ลบเงา
ได้ห้า
อันนี้อะไรนี่ เฮ้ยอ๋อลบอันนี้ ลบUFO แล้วก็ไปเก็บ
โดนอะไรโดนทางโดน
ไม่ได้ เก็บแต้ม เก็บแต้มเก็บแต้มเอ้ยเอ้ย มาอย่างงี้เลยเหรอ
บางทีเพื่อนมันดันอ่ะ
โอ้พร้อม3 โอ้โหเหมือนกันด้วย3คนเลย
ไม่ใช่
ต่อไปอะไรเนี่ยผมเฮ้ย อะ แซนด์วิชอันนี้ เฮ้ยอันนี้เฮ้ยถูก เฮ้ย แซลมอนนี่ว่ะ ต่อไป ฟิชนี่เลย ใช่ไหมอันนี้ไปนี่ เอาใหม่ ดู นี่ไป
ตุ๊ก
สตรอเบอรี่ ไม่ถูกสักอัน
ไม่เอานะ
เฮ้ยสควิดเกม โกโก้เอา เอา เอาเอาเดินไปได้นี่ อ๋อ เดี๋ยวยังไงเนี่ย ถ้ามันหันมาเดินได้ งงมด
เย็นได้แต่พี่ตอนหันมาเดินไม่ได้ตอน
งงตึบ โอ้โหตอนนี้ top เท่าไหร่เนี่ย top 5
เย็น
ไม่เคยเล่นนี่เฉยสควิดเกมเนี่ย ด่านนี้มัน red light green light
อันหนาแบบ ลูกขา
งงตึ๊บมาสุ่มต่อ ขอท่าดีๆ เท่ๆ ท่าอะไรเนี่ย ท่าเดิม ตึงเดอะตึงตึงโตะตึงโตะ โอเคเราตัดไปในสปา <coughs> ต้องมีสักวันที่เราต้องชนะ โอเคเข้ามาอยู่ในด่านแล้ว รวมหัว อ๋อทำไมไม่ได้ อ๋อต้องกระโดด โอ้ ต้องกระโดดใช่ไหม โอ้ไม่บอกกันเลย เฮ้ยอ๋ออันนี้เกมหนอน เฮ้ย ผมเล่นให้ดูน้อง ไม่ได้แดก ขอขอ ขอ ขอขอเฮ้ยมันวิ่งเร็วอยู่ ใคร top 2เอ้ยเอา top 1ผม top 1
แค่เบคอนเนี่ยทำไมไม่ได้กระโดดเลยวะ
เบคอนแฮร์ ต่อไป go home ลิงมังกี้เข้าป่าดิครับรออะไร ต่อไปนักมวย นักมวยสนามมวยเอ้ยเอาซี ซีอันนี้ก็
ไปไหนวะ
เข้านี่ดิครับมอมมี่ลิงก็เข้าป่าเหมือนเดิม เฮ้ย top หนึ่งอีกแล้ว เฮ้ยผม top หนึ่งเริ่มบ่อยแล้วผมแบบเอาจริงไง อะไรเนี่ยอ๋อ ลบสิ่งกีดขวาง
ที่ยืน
เราต้องเอาเงาของเราลบนะฮะ
ให้ยืนเฉยๆก็ได้
ถ้าเดินมันจะได้ตังค์เอ๊ะได้แต้มหรือเปล่า นี่ไง
top สอง
อ๋อมันต้องลบด้วย เป็นไง top สามเฉยยืนเฉย อันนี้อะไรนี่ เฮ้ย ลบลบลบ ลบหัวเบคอน แล้วก็ไปเก็บแต้มโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย top อะไร top หนึ่งเป็นไง เต้นเลยเนี่ยเต้น เฮ้ยผมเริ่มมาแล้ว ผมเริ่มมาแล้ว เริ่มติด top สองแล้ว แต่คนมัน อยู่เซิร์ฟผมเล่นนิดเดียวนะ ทีนี้ ใกล้จะได้ top หนึ่งแล้ว <coughs> เฮ้ยได้ท่าไหม ได้ท่าใหม่วะ ท่าเบ่งกล้าม ตรงเบ่งกล้าม ท่าเบ่งกล้ามแบบ โคตรเท่ มาด่านแรก อยู่ในด่านแล้วนะครับเอาด่านแรกอะไรเนี่ย อ๋อ
ได้ดูไง
ไอเดินลบแล้วก็ไปเก็บแต้ม เอา ลบสามเฉยโอ้โห ตรงตึ๊บ อ๋อนี่ ต้องดวงนะครับผม นี่ต้องเน้นดวงนะ โอ้โห
ต้องรวมยังไงวะ รวมยังไงอ่ะ
นี่ โอ้โห top อะไรเนี่ย
กูไม่มีผลเลย
เอ้ยติด top สอง ต่อไปกินอะไรเนี่ย กินอันนี้ รู้มันชื่อต่อไป กล้วยแบแน่เนี่ย แบแน่เนี่ย ปลาหมึกแล้วนี้ เนี่ยติดท็อป2อีกแล้ว อ๋ออันนี้อะเกมกระจกนะฮะ แล้วฝั่งนี้ป่ะ เป็นไงรอดแล้วก็ฝั่งนี้ รอด รอดเอ้ย ตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้นี่เป็นไงผมช่วยทีมได้เยอะเป็นไงท็อป2ใช่ ต่อไป ชิ้นส่วนของผมนี่เอ้าหัว
ปีเตรียมตัว
ตอนนี้เจอแขนแล้ว
คนที่
ขาดกางเกง ขาดกางเกง กางเกงอยู่ไหนเนี่ย จี้เลยกางเกง นี่ไงเจอละเจอละโอ้นิดเดียว ที่สอง ที่สองสองคน อุ้ยผม top หนึ่ง top หนึ่งแล้วไง ผมมันแบบ
Top หนึ่งแล้วไง
เดี๋ยวเล่นนี้สักสองตานะครับผมแล้วก็ปิดคลิป ว่าผมแบบ top หนึ่งแล้วมันตึงเกินอะไรอย่างงี้ อันนี้อะไรเนี่ย top หนึ่งแล้วนะ ส่วนน้องของผมกับเพื่อนน้องผมก็ ยังไม่ได้ top หนึ่งเลย เอ๊ะเอ๊ะ ดูแล้วผมจะได้ top หนึ่งครั้งไหม เอ๊ะเหมือนตอนนี้ผมจะเล่นครบทุกด่านแล้วนะครับผม ด่านนี้อีกอะ ด่านนี้อีกแล้ว อีกแล้วอุ้ย อู้นิดเดียวก็ไม่ให้กันเนาะ นี่เข้าเต็มเต็ม เฮ้ยน้องผมได้ที่หนึ่ง นี่ top สามอย่างแล้ว top สามอะ พยายามติดบอร์ดเอาไว้นะฮะ ต่อไปกระโดดใส่หัวนะฮะ โดดแซนที่ร้องใช่ไหม โอ้ เพื่อนมันตึงเกินอ่ะ โอ้โห
มีข้อนี้แก
เพื่อนมันแบบแป๊บเดียวหายหมดเลย ไอโปปะเนี่ย อันนี้ทายคนต่อนะครับผม อะไรเนี่ย พีค easy ข้าว หมูอีกแล้ว easy เฮ้ย top หนึ่ง เป็นไง top หนึ่ง มา มันอ่านกันง่ายๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว มาเลยว่า เฮ้
เบาๆเว้ยเบาๆเบาๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยากจริงอ่ะไหม
พูดนะวะ
มาโอ้สควิดเกมแล้ว
อืม
หยุด อย่างงงอย่างงง เก็บคะแนนแป๊บ เอา ลืม งงจัด นี่ท็อป3มันต้องมันเก็บคะแนน โอ้ไม่ติดท็อป
เนี่ยเออ
มาเกมสุดท้ายนะครับตาสุดท้าย เบคอนไทม์บันเนี่ย
แหม
เขียนเราไปสุ่มกันเลยนะครับก็
แหม
นี่ท่าอย่างเท่ ท่าอย่างเท่ครับนนๆ อยู่ในอีโมดเลยนะ ท่าโยนหัวก็เท่อ๋อมันสามารถซื้อได้ด้วย โอ้อันนี้ก็ใช้ได้เนี่ย นี่ก็ต้องราชาสายเติม ตึงตึง 3 2 1โอ้ด่านนี้แล้วอีกแล้ว มาจะพยายามไม่รีบนะฮะ โอ้ตาย ไม่รีบแต่ก็รีบ อูเบคอนปากกลัวโหดจังวะ
แล้วค่อยไป
โอเค ทัน ถ้าน้องผมมันไม่ทันไง นี่ไงผม top 3ไง top 3
กระโดดอย่างเดียวอ่ะ
เบาๆเว้ยเบาๆ น้องผมเหมือนจะหัวร้อนนะผมน่าจะลองโปอะไรอย่างงี้ นี่ผมเริ่มเล่นเป็นด่านนี้ ยำกระหม่อมด่านยำกระหม่อม
ตัวก็แตก
นี่ top หนึ่งอุ้ย top หนึ่งสามคนเลย เบ่งกล้ามโชว์ไปหนึ่ง step โอ้ปากกลัวมา ปากกลัวอีกแล้ว
ตัว
โอ้โหตกสุด จบจบจัดจบจัดจบจัด โอ้ไม่ติด top เร็ว
ค่อยถึงแล้ว
ผมถือประมาทไง ไปหาชิ้นส่วนตัวเรานะครับ วิใครเอาหัวผมไปงี้เนี่ย
ครบละ ว่าอีซี่
โอ้เสือหายไปไหนเนี่ยเอานี่ไง
ตาแดง
ที่สุด
ตาแดง
ที่สุด ครบแล้ว ที่สุดน่าจะใช่โอเคครบ top สอง ตบมือกัน ตบมือสักแป๊บ
โอ้
ด่านนี้อีกแล้ว เฮ้ยอย่ากระโดดนี้ อย่ากระโดดนี้ อย่าขอบ้างขอบ้างด่านนี้ไม่เคยชนะเลย แล้วก็ไม่ชนะ มันกระโดดขึ้นหัวคนอื่นได้ไหมเนี่ย
หัวคนอื่นเลยทั้งสอง
โอเคอุ้ย top สองอยู่ปิดคลิปได้สวยงามอยู่ ไปนะครับปิดคลิปกันดีกว่านะ ตอนนี้น้องผมเขาจะแบบ ร้องปุ่งร้องโปอะไรอย่างงี้ มาปิดคลิปมาปิดคลิปมาปิดคลิป เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ว่าอยากให้ผมเล่นแบบอะไร อันนี้ครับบ๊ายบายครับ